ลมโบกโชยโปรยพลิ้วพัด
บ้านเดี่ยวชั้นเดียว
พาหัวใจล่องลอยไปตามใบไม้คงความงามล้อลมพัดพากิ่งไหว
2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่
แมงวันอมรร่อนบินขาวคอเจ้าดวงดอกไม้
100 ตารางวา ติดถนน
สัตว์นาโผบินเคียงคู่สู่คอ
เส้นหลักทางเข้าหมู่บ้าน
เพราะที่นี่มีรักหัวใจก็พลอยเบ่งบาน
อยู่ที่
เพราะที่นี่อ่อนหวานฉันจึงได้เจอความหมายเพราะที่นี่มีเธอที่เป็นที่พึ่งแห่งใจ
บ้านกุดกว้าง อำเภอ น้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
เพราะเธอคือความหมายเหนือชีวิตฉัน
เนื่องจากตัวบ้านตอนนี้ ไม่มีคนอยู่
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน
พื้นที่รอบๆบ้านก็อาจจะ
หัวใจเฝ้าคอยติดตามไม่ว่าร้อนว่าหนาวลึกในหัวใจอิ่มเอ
รกไปสักหน่อย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบริเวณ
อาจจะอดจะหิวก็ยังร่าเริงเบิกบานด้วยใจฉันประสานแนบเคียงใจเธอ
ในบ้าน
เพราะว่าเธอคือรักฉันจึงทุ่มเทหมดใจ
ก็รอบๆข้างนอกบ้านก็
เพราะเธอคือดอกไม้ที่งามล้ำในจิตฉัน
เป็นติดกระจก
เพราะว่านี่คือเธอผู้เดียวที่ฉันต้องการผู้ที่ให้ฝันหวานงดงามเรื่อยมา
ประตูกระจก หน้าต่างก็ มีเหล็กดัดเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีมะนาว
เพราะที่นี่มีรัก
กล้วย
หัวใจก็พลอยเบ่งบานเพราะที่นี่อ่อนหวานฉันจึงได้เจอความหมายเพราะที่นี่มีเธอที่เป็นที่พึ่งแห่งใจ
ข้างๆบ้านก็มีบ้าน
เพราะเธอคือความหมายเหนือชีวิตฉัน
หลังใหญ่
เพราะว่าเธอคือรัก
ต้นมะนาว
ฉันจึงทุ่มเทหมดใจ
ลูกดกเลย
เพราะเธอคือดอกไม้ที่งามล้ำในจิตฉัน
หน้าบ้านก็จะมีต้น
เพราะว่านี่คือเธอผู้เดียวที่ฉันต้องการ
ไม่รู้ว่าต้นไทรหรือว่าต้น
ผู้ที่ให้ฝันหวานงดงามเรื่อยมา
แต่ว่า ใบสวยมาก
เพราะที่นี่มีรัก
อีกฝั่งก็เป็นต้นปีบ
หัวใจก็พลอยเบ่งบานเพราะที่นี่อ่อนหวานฉันจึงได้เจอความหมายเพราะที่นี่มีเธอที่เป็นที่พึ่งแห่งใจ
ก็ พื้นที่ นอกเหนือจากการปลูกบ้านแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะ
เพราะเธอคือความหมายเหนือชีวิตฉัน
สามารถที่จะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง
เพราะว่าเธอ